Otaku Koi Club ร่วมกับ Koi โทนิคารุ ฝากเพื่อนนักเลี้ยงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพื่อนนักเลี้ยง วันนี้ผมพามาชมอีเวนท์พิเศษนะครับ ของ ไพศาล Koi Farm นะครับ และบรรยากาศข้างหลังนะครับ หลายคนคงคุ้นตานะครับ กับบ่ออันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ที่ซึ่งสร้างแกรนด์แชมเปี้ยนระดับ ถ้วยพระราชทานของเมืองไทยและระดับ เอเชียคัพมาแล้วนะครับ วันนี้มีอีเวนต์พิเศษนะครับ ซึ่งทางไพศาล Koi Farm นะครับ ภูมิใจ และก็อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนนักเลี้ยงได้เข้ามาสัมผัส ความเป็นระดับโลกครับ ระดับโลกในที่นี้หมายถึง ถ้าหลายคนได้ติดตามถึงแม่พันธุ์ ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสายหลักของ ซาไกนะครับ คือสายโคฮากุ แม่ที่ชื่อ MISS Thai ครับ และวันนี้ ทางเฮียไพศาลเอง ก็ได้จัดอีเวนต์เพื่อให้นักเลี้ยงหลาย ๆ คนในเมืองไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัส ปลาสายพันธุ์ระดับโลกนะครับ นั่นก็คือแม่ MISS Thai วันนี้ จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า กิจกรรมในวันนี้มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาคุยกับผู้จัดงานนะครับ นี่ก็เป็นน้องเจนะครับ ผู้จัดการ
ครับ สวัสดีครับ
ของฟาร์มตัวจริงนะครับ ตอนนี้
<laughs>
ครับน้องเจกิจกรรมวันนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับผม
ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็น Open Sale ครั้งแรกของฟาร์มเรา
อือฮึ
ก็เริ่มจากที่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อก็เป็นนักเลี้ยงมาก่อน แล้วช่วงนี้เราก็เริ่มผันมาเป็นมาเป็นฟาร์ม
ครับผม
ก็นำประสบการณ์จากญี่ปุ่นเนี่ยมา
ให้
มาให้คนไทยที่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นได้สัมผัส
ได้สัมผัส อ่า
อย่างเช่นเอ่อพวกเนี้ยพวกเนี้ยกิจกรรมคัดเกรดเงี้ย
ครับ
ก็ก็จะสไตล์เดียวกันหรือว่าเอ่อพวก lucky draw เงี้ยครับปลาปลาถูกที่แบบราคาพิเศษมาก
อือฮึ อือฮึ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีมีกิจกรรมอะไรพวกนี้ให้ให้เล่น เหมือนเป็นการคืนทุนให้
อ่า
ให้ลูกค้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้มามาเจอกันคนที่ชอบปลาจะได้มาเจอกันก็มาคุยมาสังสรรค์
อ่า
ครับมันมาดูปลามาช็อปปลาก็สนุกครับ
โอเค ครับตรงนี้ตัว ผมเองสนใจก็คือ จุดเด่นของงานนี้ที่ผมสัมผัสแล้วผมสนใจนะก็คือความที่ว่ามันเป็นลูกหลาน MISS Thai
ครับ
อันนี้คือ ไฮไลท์ของงานเลยหรือเปล่า
ครับ
มันยังไงครับ
ก็ปีนี้เราเรานำเข้าปลาเนี่ยเรา request จากซากายว่าขอเป็นขอเป็นรุ่นหลาน MISS Thai ทั้งหมดเลย
อืม
ครับ แล้วก็ เออเท่ากับว่าปลาทั้งฟาร์มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นก็จะเป็นหลาน MISS Thai
อืม
แล้วก็ MISS Thai เนี่ยเราก็เป็นแม่ของเราเป็นแม่ปลาที่เราซื้อไว้ด้วยแต่รุ่น
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าตัวแม่เขาเขา เขาเสียไปแล้ว
อือฮึ
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นลูกของลูกแม่ MISS Thai หรือเราเรียกว่าหลาน
อ่า
ครับ
ดังนั้นปลาชุดที่มาให้สัมผัสกันวันนี้ก็เป็นรุ่นหลานแล้วเนอะ
แล้ว ใช่ครับรุ่นหลานแต่เรายังไม่ทราบนะว่าตัวไหนแม่อะไรแม่เราไม่ทราบแต่เรา request ว่าขอให้เป็น หลาน MISS Thai เพราะว่าตอนนี้ซาไกอ่ะจริงๆครึ่ง ครึ่งหนึ่งของเกือบครึ่งหนึ่งผมไม่มั่นใจนะว่า
ในฟาร์ม
ครึ่งหนึ่งของฟาร์มซาไกอ่ะก็คือมี
ที่ผลิต
bloodline MISS Thai
อ
อืยู่แล้วด้วยอย่างเช่น
ม
ตัวแม่ MISS Thai คู่กับตัวพ่อสายเลือดอื่นหรือว่าตัวพ่อสายเลือดอื่นๆแต่แต่ไม่ใช่สิตัวแม่สายเลือดอื่นๆแต่ตัวพ่อใช้ลูกจาก MISS Thai
อือฮึ
ครับ
อืม
อืม
โอ้นี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่หลายคนจะได้เข้ามาสัมผัส
ใช่ครับ
คือในส่วนตัวผมมองว่าแค่โครงสร้างของ MISS Thai เนี่ยถ้าได้สัมผัสแล้วเนี่ย มันยิ่งใหญ่มาก
เจนหนึ่งเนี่ยดังมากแล้วก็แพงแพงมากแล้วก็หาหาไม่ค่อยได้แล้ว
อืม ใช่ใช่
แต่ แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เจนสองเนี่ยกำลังจะมา
อือฮึ
ซึ่ง ก็ต้องมาลองดูว่าเจนสองเนี่ยมันจะ มันจะดีแค่ไหน
อืม
ซึ่ง เจนสองเนี่ยแน่นอนมันมันมียี่สิบสามสิบคู่
อืม
แต่เราเราก็ไม่รู้ว่าคู่ไหนมันจะคลิกคู่ไหนจะไม่คลิกเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องลองลองเลือกลองอะไรลองไปเลี้ยงดูครับแต่
อ๋อ อ่า
ดีกว่าเจนหนึ่งไหมผมว่ามันมีดีกว่าอยู่แล้วรุ่นหลานต้องต้องดีกว่า ต้องดีกว่ารุ่นเจนสองน่าจะต้องดีกว่าเจนหนึ่ง
อืมเพราะเจนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อเมื่อต้นปีนะที่เราเห็นใน All Japan นะแล้วผมได้คุยกับเจนะว่า เจก็พาไปดูว่ามีลูกของ MISS Thai หลายตัวที่อยู่ในงาน All Japan
ใช่ใช่
แล้วก็หลายตัวทรงพลังมากที่ผมเห็นนะคือตัวรองแชมป์โลกก็น่าจะใช่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับรอใช่ครับรองแชมป์
แล้วก็ตัวที่เป็น Best in Variety ที่เป็นซันเก้อะ เห็นเขาบอกว่าปีหน้าน่าจะเป็นแคนดิเดตที่เข้าชิง
ครับ
เออนั่นก็เป็น MISS Thai เหมือนกัน
ครับ
ใช่ซึ่งผมว่ามันอลังการมากแล้วเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสมาสัมผัสนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผมว่ามีติดบ้านไว้
แล้วก็เป็น เป็นลูกปลาของ
คนไทย
คนไทยแล้วก็ดัง
ในระดับโลก
ตอนนี้ดังมากและดังในระดับโลกแล้วก็เป็นตอนนี้เป็นเป็นเป็นสายเลือดหลักเลยก็ว่าได้เป็นของของซาไก
ใช่ ซาไกใช่ใช่ใช่อืมอีเวนต์วันนี้นะครับเดี๋ยวพาชมคร่าวๆมีอะไรบ้างยังไงครับ
ใช่ครับ ก็เออแบ่งเป็นสามแบบรูปแบบแล้วกันนะครับเป็นปลาคัดเกรด
เริ่มจากตรงนี้ อือฮึ อ่า
ก็หนึ่งสองสามดาว อันนี้รูปแบบแรกนะครับ
โอเคครับ ครับผม
ห้าพันเจ็ดพันเก้าพันเรียงเป็นดาวตามไปครับพวกนี้ก็จะเริ่มขายบ่ายโมง
อืม อือฮึ
แล้วผมก็จะเริ่มจาก ตัวแรก
อือฮึ
จนถึงตัวสุดท้าย
อืม
แต่เราก็เริ่มเริ่มขายไปทีละตัวนะครับพร้อมกันแต่ถ้ามีหลายคนชอบตัวเดียวกันนะครับก็
อือฮึ อืม จับฉลาก
ก็จะเป่ายิงฉุบกัน
อ๋อโอเค
เป่ายิงฉุบกันใครชนะได้ไปแต่บ่ายโมงเนี่ยเรามีไลฟ์ด้วยเหมือนกัน
ใครได้ก็ได้ตัวนั้นไป
แต
อ๋อสด่เลย
ถ้าคุณจะ F ทางไลฟ์เนี่ย
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดมันชนถ้ามันชนกับคนที่อยู่หน้างานเนี่ยก็ต้องก็จะให้สิทธิ์หน้างานก่อนเพราะว่า
ให้สิทธิ์หน้างานก่อน โอเค
ไม่รู้ว่าจะเอาไลฟ์มาเป่ายิงฉุบกับหน้างานยังไง
<laughs> ยังไง โอเค
ครับ
โอเค
อ่ะแล้วก็สองสองดาวสามดาวก็ก็กติกาเดียวกันไล่ไป
ไล่ไป โอเค
แล้วก็ไฮไลท์ของเรานี่คนไฮไลท์ของเราจะเป็นปลา lucky draw
อ่าครับ
ปลา lucky draw เมื่อกี้น่าจะเห็นกล่องเจ็ดกล่องนะครับ
อ่า ใช่ใช่เจ็ดกล่องนะ
นะครับปลา lucky draw ก็
โอเค
พวกนี้มัน ผมใช้คำว่าปลาดีราคาถูก
อืม
ปกติจะปลาดีราคาถูกไม่มีใช่ไหมครับรอบนี้มีครับ
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไม่มี อ่า
ราคาราคาเจ็ดพันเท่านั้น
โอเคนั่นคือ lucky draw เจ็ดตัวนี้ ให้ได้ไปสัมผัสกันเลย
ใช่ครับ
อ่า
แต่คือสำหรับคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยเราจะมีบัตรให้
ครับผม
เจ็ดใบสำหรับปลาเจ็ดตัวชอบตัวไหนก็ไปหยอด
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าชอบตัวนี้ซื้อได้เลยไม่ใช่ครับต้องต้องไปต้องไปลุ้นเอาว่า
อ่า นี่ผมผมยกตัวอย่างนะครับของผมตัวเบอร์นี้เบอร์นี้
ครับสมมุติว่าชอบ
number seven
แอล ดี ศูนย์หนึ่ง
อ่า
ก็เอาบัตรบัตรบัตรเนี่ยครับ
บัตรนี้ นี่นี่
ไปหยอดในกล่อง
ไปหยอดอ่าแล้วก็ลุ้นเอา
ลุ้นเอาว่าจับได้ไหม
อ่าถ้าได้ก็ได้ไป
ครับ ถ้าได้ก็ได้ครับ
อ่า
ได้ในราคา เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันบาทกับ Bloodline ระดับโลกนะครับเพื่อนๆ
ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น First Class ครับ
อ่านี่ first class
ตอนนี้ก็ จะเป็นปลา
first come first serve นะ
ปลาเกรดสูง
อ่า
ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็มาขายในราคาพิเศษ
มันไม่น่าจะราคานี้อยู่นะ
แล้วก็
ถ้าขายราคาปกตินะ อันนี้คือเปิดโอกาสให้สัมผัสกันเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็ first come first serve คือใครมาก่อนก็ชอบตัวไหนก่อน
อืม
confirm ก่อนก็ซื้อก่อนได้เลยครับแต่สำหรับ Lucky Draw เนี่ยก็ต้องรอผม
อืม
รอจบสามบ่อ
อืม อืม
หนึ่งสองสามดาวก่อน แล้วผมถึงจะมาจับฉลาก
อืม อืม
แล้วก็ยังจะมี เอ่อลุ้นรางวัลสิบห้ารางวัลจาก เจ พี ดี เขาสนับสนุนมาครับเป็นอาหารปลา
อ๋อเป็นสปอนเซอร์งานนะ
ทุกคนที่เข้ามาก็จะได้ ก็จะได้ร่วมลุ้น
ครับผม
ครับ Special Gift
อืมสายพันธุ์นี้จริงๆ Bloodline นี้ก็ยังอยู่ที่ฟาร์มอีกเยอะยังมีอีกหลาย
เยอะครับ
ก็ มาลองสัมผัสดูนะครับถ้าไม่ได้มางานนี้นะครับก็ยังมีปลาคุณภาพของสายพันธุ์นี้อีกเยอะนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเจมีอะไรจะฝากบ้างครับผม
ก็จะฝากติดตามติดตามฟาร์มครับแล้วก็
ครับ
เอ
อีเว่นต์เร็วๆนี้จะมีอีกไหม
อ ปีหน้ามีแน่นอนครับ Open Sale
อ่าฮะ
ปีหน้ามีมีครับเอ่อถ้าสนใจมาชมฟาร์มมาเยี่ยมฟาร์มก็ ก็ยินดีมาก
ครับ
ครับ มีใครมีโอกาส มีเวลาก็แวะมาเที่ยวได้ครับ สามารถแล้วก็สามารถติดตามเอ่อฟาร์มเราได้ทาง Facebook
อืม
เอ่อ Instagram ไลน์ ครับ
โอเคครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไพศาล
ครับ
Koi Farm รับประกันคุณภาพระดับโลกนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเจครับสัวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับก้าว
ครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับผมวันนี้อีเวนต์นี้ เป็นไงครับคาดหวังอะไรบ้างครับวันนี้มาร่วมงาน
คาดหวังว่า ปลาจับฉลากที่ก้าวลงชื่อไว้น่าจะได้นะครับแต่ก็
ลงไว้กี่ตัวเนี่ยเป็นสิบเลยดิ
โอ้ย แย่งชิงกันเยอะอยู่พี่ต้นน่าจะก็คาดหวังว่าเป็น
เหรอ แล้วบ่อแรกรู้สึกจะราคาเท่าไหร่ห้าพันไปแล้วได้ไปกี่ตัวครับ
ไปแล้ว ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้แล้วเมื่อกี้ก็ร่วมเล่นกับเขาคือโหคน
โอ้จริงเหรอโอ้
เลือกปลาตัวเดียวกันเยอะมาก
อ่า
ก็สนุกสนานไปครับได้ก็คือโชคดี
อ่า
นะครับก็เป็นดวงของเรา
ครับผมกับอีเวนต์ของ ไพศาล Koi Farm อีเวนต์นี้นะครับ ก็เราทราบกันอยู่ว่าเป็นลูกหลานของแม่ MISS Thai เนอะ
ครับ
เป็นไงครับสายพันธุ์นี้
ก็
Bloodline ตัวนี้
ชัดเจนนะจากประสบการณ์ที่น้องก้าวเคยเลี้ยงอยู่ว่า Bloodline MISS Thai เนี่ย ลูกค่อนข้างโตดีอัตราการโตดีมากๆเลย
อืม
นะครับโดดเด่นมากแล้วก็ซันเก้ marking ดำค่อนข้างสวยครับดำมาเร็ว นะก็
อืม
ที่เราเห็นนะ
โตไวไหม
โตเร็วมากพี่ต้น
อืม
โตเร็วมากครับทั้งที่เราเห็นใน All Japan เองในบ้านเราเอง
เออใช่ ใช่เหมือนกัน
พูดถึง MISS Thai เป็นอะไรที่แบบโห ใหญ่ปลาใหญ่ดำดีครับคุณภาพดีมากๆนะครับ
อืม ก็เป็นโอกาสเนอะที่เฮียพามาให้เราได้สัมผัสกัน
โอ้คนไทยเข้าถึงง่าย
เออ
นะครับก็โดยที่มีเฮียเป็นเจ้าของแม่ปลา
ใช่ก็สำหรับอีเวนต์นี้
นะครับ
ก็ได้รับการตอบรับ ที่เห็นนะครับขาค่ำเลยครับข้างหลัง
ก็ ถือว่าสนุกสนาน
อ่าใช้ได้
นะ คือมากกว่าการได้ปลาคือการได้มาพบเจอกัน
อ่าใช่
อ่าก็เฮฮากันไปสนุกสนานกันไปคนในวงการเดียวกันก็
อ่า
ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่ เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งมอบปลาดีๆได้รับบรรยากาศดีๆจาก คนเลี้ยงปลาด้วยกันนะครับ
อ่าที่สำคัญนะเปิดราคาแบบเอื้อมถึงอย่างสบายเลย
โห ไม่ง่ายนะปลาซาไก
สัม สัมผัสระดับ Bloodline แชมป์โลกนะเออ
ราคาเท่านี้พี่ต้น
ใช่นี่พี่เคนก็เป็นคนหนึ่งที่มาร่วมงานนะครับวันนี้มีความพิเศษอะไรไหมครับในการงานนี้ที่
ก็
ที่มาครับวันนี้
ก็งานนี้ปลาคุณภาพค่อนข้างดี แล้วก็ตอนนี้ปลาซาไกเนี่ยที่ราคาจับต้องได้แบบนี้ผมว่า ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นกว่า สองหมื่น เนี่ยผมว่ามางานนี้เรามีโอกาสนะฮะเพราะว่าอยู่ที่ดวงแล้วครับผม
กับลูกหลานของ MISS Thai อันนี้คือคาดหวังด้วยไหมที่เลือกงานนี้
ผมว่าดูที่ตัวปลามากกว่านะฮะเพราะว่า Bloodline สำคัญจริงเนี่ยว่าถ้า
อ่า
Bloodline ดีตัวปลาไม่ดีก็เท่านั้นนะครับผมว่าแนะนำไปดูที่ตัวปลา
เรียกว่าอีเวนต์นี้ดี
อีเวนต์นี้ผมว่าหนึ่งของกินอร่อยนะฮะ
ต้องมา อ่า
สองดูแลทั่วถึงนะแล้วก็บรรยากาศดีนะฮะเรียบง่ายสบายๆนะฮะมาแล้วสนุก
ครับ
ราคาประหยัดประทับใจแน่นอนครับผม
นี่ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีประสบการณ์กับการเลี้ยงลูกสายพันธุ์ของ MISS Thai นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Bloodline นี้ ประสบการณ์จากพี่พีคที่เลี้ยง
ตอนนี้เอ่อเลี้ยงอยู่ค่ะเลี้ยงอยู่มีมิตรไทยอยู่สองตัวก็อัตราการโตดีค่ะ
อ่าฮะ อืม
มีซันเก้ซันเก้ตัวหนึ่งแล้วก็โคคูตัวหนึ่งเอ่ออัตราการโตดีมากค่ะ
ตอนที่ได้มานี่ไซส์ประมาณเท่าไหร่
เอ่อได้มาตอนจัมโบ้ตัวไซค่ะ ได้มาตอนจัมโบ้ตัวไซ
สามห้าสี่สิบสี่สิบแล้วล่ะ
ประมาณสี่สิบค่ะประมาณสี่สิบใช่
ใช่ไหม ปีหนึ่งก็ขึ้นไปหกสิบได้ไหม
คือมันมีปลาตัวหนึ่งประมาณสักสี่ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณสักแปดสิบแปดสิบแล้วค่ะ
แปดสิบเหรอ
ใช่
ที่อยู่บ่อไหนอ่ะ
ค่ะ
ผมเคยเห็นใช่ไหมเนี่ยอยู่บ่อไหน
คุณต้นไปก็เห็นค่ะ
เหรอ
มีมารุเต็ง
ไอบ่อที่มันอยู่กั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะบ่อที่ติดกระจกที่เป็น
อ่า
มิตรไทยเป็นโกกุสองตอนนะคะ
อ๋อ
ตัวนั้นปลาสี่ปี
สี่ปีเหรอ
ใช่
แปดสิบแล้ว
ใช่ปลาจะเก้าสิบอยู่แล้วค่ะ
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีตันเอ่อมารุเต็งซังเก้อีกตัวหนึ่งตอนนี้ตอนประมาณสักปลาจะสามปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบแปดสิบแล้วค่ะ
ถือว่า Bloodline นี้โอเคนะ
ใช่ค่ะเลี้ยงสนุกค่ะ
อันนั้นอีเวนต์นี้ก็เป็นที่มาเหมือนกันจากว่าเราเลี้ยงตรงนั้นแล้วอยากมาลองเพิ่ม
ใช่ค่ะ อ่า
เราคิดเห็นยังไงครับกับอีเวนต์อย่างนี้ที่เฮียไพศาลจัด
คือพี่ดูแล้ว คุณภาพปลากับราคามันเอ่อสมเหตุสมผลค่ะ
อืม
แล้วก็บรรยากาศก็สนุกเป็นกันเอง
อืม
มีเพื่อนๆนักเลี้ยงมา มาสนุกดีค่ะ
อ่า
แล้วก็เฮียไพศาลก็มีอาหารการกินเลี้ยงได้แบบโอเคค่ะ
ต้อนรับดี
เป็นงานกันเองดีมากค่ะ
ใช่
มีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ
จริงๆ นอกจากอีเวนต์เนี้ยยังมีลูกหลานของ MISS Thai อีกเยอะที่ฟาร์มเนอะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกสรรได้
ใช่ค่ะ
เฮียกับน้องเจพร้อมต้อนรับ
มาเลือกมาเลือกปลาที่ฟาร์มสนุกนะคะ
อ่า
เห็นตัวจริงด้วยแล้วตัดสินใจง่าย
ได้ไปกี่ตัวแล้วครับเฮีย
ยังไม่ได้เลย
ได้เลย แต่มีที่เล็งที่สนใจอยู่
รอลุ้นในพวก lucky draw
อ๋อเจ็ดตัว
อ่า
ราคา เจ็ดพัน
อ่า
อันนี้คือใช่เลย
ลุ้น lucky draw
เฮียคองมีสายพันธุ์ Bloodline นี้ในบ่อบ้างยัง MISS Thai เนี่ยลูกหลาน MISS Thai
น่าจะมีนะ
มีไหม
ผมมีพวกมีดบาเฟโลน่า
อ๋อ
คนอยากมาฝ่ายเนี่ย
อ่าอัตราการโตเป็นไงบ้าง
โอ้ดีนะ
อืม
ปกติ
ใช้ได้เนาะ โอ้แล้ว
ได้อยู่
แล้วชุดนี้ที่กะเอาไปลองก็คือจะไปดูเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
พัฒนาการเป็นยังไงใช่ไหม ก็อย่างเรียกว่าไงอ่ะ
เรียกผมราคา
สมราคาใช่ไหม
อืมคุ้ม
อ่าคือคือที่สกายไม่มีทางได้นะ
อ๋อไม่ได้หรอกฮะ อันนี้ยังได้แค่ค่าชิปเอง
ค่าชิป <laughs> คิดเห็นไงกับอีเวนต์อย่างนี้ครับผมอีเวนต์วันนี้
อีเวนต์อย่างนี้ก็ดีนะฮะ ดีสำหรับผู้เลี้ยงเลย
โดยที่แบบเรามาเริ่มตั้งแต่การฝึกหาปลาเนาะ
ใช่ มันก็เห็นปลาชัดเจน
ก็คือมาดูด้วยตัวเองยิ่งดีเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าดูจากรูปอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่
อ่า มาดูตัวจริงเลยดีกว่า
นักเลี้ยง ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโคยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม